สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนทุกท่านเลยนะครับกับผมวุฒิเพชรยนต์นะครับวันนี้เราอยู่กันในช่องนะครับผมรถ วีออสมือ2นั่นเองคุณผู้ชมครับกับผมนะครับวุฒิเพชรยนต์นะครับที่ปรึกษาฝ่ายขายนะครับก็ใครนะครับที่ช่วงนี้นะครับกำลังมองหานะครับรถ วีออสมือ2นะครับที่นะครับรับประกันโครงสร้างนะครับ ซื้อไปนะคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเกิดเรื่องของปัญหาเรื่องของการย้อมแมวนะครับลองนะครับคุณเปิดใจนะครับให้บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะครับเพราะว่าบริษัทผมเปิดทำการมาค่อนข้างยาวนานนะครับถึง 24 ปีนะครับส่วนตัวผมเองนะครับวุฒิเพชรยนต์หรือว่าวุฒิจัดให้คนนี้นะครับอยู่ที่บริษัทตรงนี้มาแล้วไม่ต่ำกว่า 2 ปีนะครับที่ผมเกริ่นตั้งแต่ตอนต้นคลิปแบบนี้เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้ความสบายใจ นะครับซื้อรถไปเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับของเราคัดมาทุกคันเนี่ยจะเป็นรถมือเดียว นะครับเช็คประวัติได้เลยคุณผู้ชมครับแต่ละคันนะเราคัดเข้ามานะคุณผู้ชมนะครับไม่ต้องกลัวนะเรื่องของการนะครับชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีหรือว่ากอไม้นั่นเองคุณผู้ชมนะครับถ้ามีเราซื้อคืนทันที 100% นะครับรับประกันการันตีให้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ครับว่า วีออส 1.5 ตัวรองท็อปคันนี้เนี่ยนะครับจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมผมขออนุญาตบอกเรื่องของราคากันก่อนเลยคุณผู้ชมครับไม่ต้องลุ้นไม่ต้องรอท้ายคลิปเนาะเผื่อบางคนนะครับเร่งรีบทำมาหากินเนาะทำงานนะครับราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 349,000 บาทคุณผู้ชมครับถ้าเรื่องของราคาเวทนี้นะครับและเป็นปี 19 นะครับค่างวดนะครับถ้าเราฟรีดาวนะครับแล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับจะผ่อนงวดละประมาณ 6,000 บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลยนะครับนี่นะสวยๆงามๆเดี๋ยวผมพาเดินดูให้รับชมกันเดี๋ยวให้ดูใบสคบก่อน นะครับนี่คือใบสคบนะครับก็คือเป็นรุ่น 1.5 ตัวรองท็อปราคา 349,000 ปี 19 เลขถังเลขรหัสตัวเครื่องลูกค้าตรวจสอบตรวจเช็คได้เลยนะครับทะเบียนกรุงเทพรถมือเดียวนะคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่เราก็เป็นอันดับที่ 2 นั่นเองเพราะเราซื้อสดเข้ามานะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับวางใบสคบไว้หน้ารถนิดนึงนะครับเพื่อ ถ่ายทำคลิปนะครับจะได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะมาดูกันเลยคุณผู้ชมนะครับว่ารถนะครับจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับมาไล่กันตั้งแต่รายละเอียดด้านหน้ากันก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว กันชนนะครับกับตัวแก้มนะครับแนบเนียนสนิทไม่มีดุ้งนะครับระบบไฟนะครับเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับมีไฟ daytime running light มาให้เรียบร้อยแล้วก็ให้ดูสภาพนะคุณผู้ชมหน้าเลนเนี่ยต้องใสเหมือนกันแบบนี้ นะครับรถต้องสวยต้องใสแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะครับและซ้ายขวาเนี่ยมันต้องใสเหมือนกันทั้งคู่ด้วย นะครับแบบนี้รับประกันได้เลยว่ารถเนี่ยไม่มีการโดนมานะครับแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างอีกนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะและสนใจนะครับดูคลิปให้จบก่อนได้คุณผู้ชมนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับ ช่องผมให้ดูแบบเรียลไทม์บ้านๆนะครับไม่ตัดไม่ต่อนะครับให้ดูแบบสดๆเลยนะครับดูฮะ ไฟหน้าใสสวยนะครับไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีมาครบนะครับโดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับอันนี้คือรองท็อปนะครับตัวท็อปสุดนะครับรองท็อปไปเลยนะครับออกห้างราคา 699,000 นะครับวันนี้ราคาเนี่ยก็ลงมาเนี่ยเกินครึ่งแล้วนะครับก็ถือว่าซื้อได้นะครับซื้อได้เลยนะครับส่วนตัวไฟฝั่งนี้นะครับใสเหมือนกัน นะครับใสเหมือนกันทั้งคู่ นะครับส่วนตัว body ตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องไฟระหว่างฝากระโปรงนะครับแก้มประตูนะครับแล้วก็กันชนนะครับแนบเนียนสนิทนะครับกับตัวรถปกติเลยนะครับช่องไฟไม่มีจุดเบียดรถไม่มีการโดนมาอย่างแน่นอนนะครับต่อมา ล้อแม็กนะครับแม็กเดิมนะครับคุณผู้ชมได้ดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับระบบเบรกนะครับแบบ ABS นะครับโหมดเสริมแรงเบรกโหมดกระจายแรงเบรกนะครับมีมาให้ครบถ้วนเลยนะครับแล้วยังมีระบบนะครับเขาเรียกว่า VSC นะครับช่วยควบคุมนะครับการทรงตัวขณะการเข้าโค้งด้วยนะครับลูกค้าไม่ต้องกลัวนะว่าจะหลุดโค้งนะครับระบบมันมีมาให้เรียบร้อยนะครับระบบความปลอดภัยของมาตรฐานรถนะครับญี่ปุ่นนะครับแบรนด์โตโยต้ามั่นใจได้เลยนะครับล้อสวยงามไม่มีริ้วรอยการเบียดนะครับไปดูกันต่อคุณผู้ชมนะครับกระจกข้างปรับพับไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัว body ตัวรถครับไม่มีบุบบี้ลักยิ้มแต่อย่างใดนะครับสีผิวเนี่ยใสๆเลยนะครับ นี่ลักษณะประมาณนี้นะครับ ลูกค้าดูในกล้องเนี่ยจะเห็นว่าแสงไฟมันแวบๆๆนิดนึงนะคุณผู้ชมเพราะว่าเรามีการเปิดไฟ LED ข้างบนส่องลงมานะครับทำให้แสงนั้นมันสว่างเกินไปมันเลยมีการแบบว่านะของตัวเลนนะก็เลยกระพริบกระพริบนิดนึงนะครับเป็นปกตินะของเลนกล้องนะอันนี้ไม่ได้เมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งค่าลูเมนของตัวกล้องนั่นเองนะครับมาดูกันต่อในส่วนของตัวล้อหลังครับไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทเช่นเดียวกันนะครับสวยใสนะครับรายละเอียดด้านข้าง ดูครับไม่ว่าจะเป็นตามหัวนงหัวน็อตด้านหน้า นะครับน็อตเนิร์ดซ่องประตู นะครับแผงประตูใสๆ แบบนี้นะครับต่อมานะครับแผ่นเพจ ของเดิมปี19ต่อของเดิมสวยหมดนะครับหัวนงหัวน็อตดูได้เลยนะครับไม่มีขยับ นะครับสกอตเม็ดอาร์คนะครับโอ้โหแน่นมากคุณผู้ชม แทบไม่ออกเลยคุณผู้ชมรถใหม่มากนะ ว่าดึงไม่ออกคุณผู้ชม เอาไปนว่าผมรับประกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าถ้ามันมีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีหรือว่ากอไม้เราซื้อคืนทันที 100% นะครับย้ำให้อีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจนะครับเปิดทำการมานานแล้วบริษัทนะครับ 349,000 มีวารันตีหลังการขายให้คุณผู้ชมนะครับซื้อไปไม่ต้องกลัวนะครับว่ารถจะสวมเล่มทะเบียนหรือเปล่านะหรือว่ามีการ รถเนี่ยยังไม่ปิดไฟแนนซ์มาแล้วมาขาย ไม่ต้องกลัวผมนี่ปิดเต็นท์หนีไปไหนนะผมเปิดเป็นลักษณะโชว์รูมเลยคุณผู้ชมนะครับยิ่งใหญ่อลังการที่สุดในย่านของมีนบุรีเลยนะครับมาหาทางเราไม่มีผิดหวังนะครับในส่วนของตัวด้านหลังครับ มีกล้องมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวไฟท้าย นะครับลักษณะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสวยงามเป็น LED นะครับสวยงามนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดท้ายให้ดูนิดนึงนะครับว่ารถเนี่ย มันเคยโดนชนท้ายมาหรือไม่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวปิดไฟกัน นะครับ ปึ๊บเปิดขึ้นมานะครับดูที่หัวน็อตก่อนนะครับค่อยๆไล่ไป นะครับไล่ไป นะครับไล่ไปเลยรายละเอียดนะครับ ปีกเปิดเดิมนะซ้ายขวาต้องเหมือนกัน ลักษณะประมาณนี้ครับ ด้านท้าย เก็บข้าวเก็บของดี นะครับแล้วก็ล้ออะไหล่ประแจแม่แรงเรามีให้ครบนะครับซีลทำมะพร้าวต้องเดิมแบบนี้ครับ นะครับซีลสวยๆนะครับ ช่วงล่างครับมุดให้ดูด้วยนะครับปีกนกพวก โช้คนะครับสปริงนะครับใสสวยนะครับคัสซี ตรงฉิมแบบนี้ครับ ปลายท่อนะครับไม่เป็นสนิมนะครับต้องแบบนี้ครับช่วงล่าง นะครับผมมุดให้ดูเลยนะครับ ซื้อขายแบบสบายใจนะครับประมาณนี้ นะครับต่อมาด้านบอดี้ด้านขวามือตัวรถครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวล้อแม็กนะครับที่ไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบอดี้ตัวรถ นะครับ ที่ไม่มีบุบบี้ลักยิ้มแต่อย่างใด นี่ นะเดินให้เห็นกันอย่างช้าๆชัดๆนะครับ ให้เห็นเม็ดสีให้เห็นละเอียดของความรายละเอียดของสีผิว นะครับรวมถึงล้อแม็กด้านหน้าด้านข้างนะครับดูได้เลย นะครับ ต้องแบบนี้ครับ รถที่เราคัดเกรดเข้ามานะครับส่วนลักษณะด้านในนะครับตัวรองท็อปเนี่ยนะครับก็จะถูกปรับมานะเป็นตัว เบาะหนังเป็นที่เรียบร้อยครับ สภาพเบาะคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะ ไม่มีการชำรุดแล้วก็ไม่มีการฉีกขาดเลย นะครับตรงสวยนะเดินได้ตะเข็บสีขาวนะครับแผงประตูฝั่งนี้ก็แน่นอนครับสวยงาม ไม่แพ้ฝั่งซ้ายมือที่ผมเปิดให้ดูเลย นะครับมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ไล่กันแต่ด้านข้างแผงประตูลงไป นะครับน็อตเนิร์ดโครงสร้าง นะครับแรงดันลมยางนะครับนี่ทุกอย่างเป๊ะครับ เบาะคู่หน้าครับ ทรงสวยเลยคุณผู้ชมกิ๊บกิ๊บเลยนะครับ ใช้งานมาค่อนข้างน้อยจริงๆคันนี้ นะครับในส่วนของตัวแผงประตูนี่เลยนะครับตัดกับสี rose gold นะครับสีดำตัดกับ rose gold กุญแจนะครับเป็นแบบรีโมท แบบนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างจะเจอกับตัว traction control นะครับแล้วก็กระจกข้างปรับพับไฟฟ้าได้ นะครับพวงมาลัยเนี่ยไม่มีรอกไม่มีร่อน นะครับรายละเอียดบางเดิมสวยสุดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้เพื่อนๆได้รับชม นะครับบิดกุญแจขึ้น1 step ให้เห็นก่อนว่าไฟนะครับ ติดครบทุกฟังก์ชัน นะครับไม่มีการหมกเม็ดนะครับไม่มีการ มีการไฟโชว์ของเครื่องยนต์นะครับต่างๆไม่มีแน่นอนนะครับต่อมาเดี๋ยวผมจะสตาร์ทจริงๆให้ดูเลยนะครับว่าจะมีไฟโชว์ไหมนะครับ นี่ครับติดแล้วเรียบร้อย นี่นะครับหายหมด นะครับปกติเลยนะครับเห็นไหมนะครับ นี่เลขไมล์130,000 กิโลคุณผู้ชมไม่เยอะครับซื้อได้แน่นอน นะครับซื้อได้แน่นอนแล้วเราคัดเกรดรถเข้ามาด้วยนะคุณผู้ชมนะครับสวยจริงนะครับรายละเอียดด้านในดูได้เลย นะครับผมถ่ายให้เนี่ยค่อนข้างจะละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงประตูหัวนน็อตรายละเอียดต่างๆให้ดูค่อนข้างครบครับ เป๊ะแบบนี้เลย นะครับเป๊ะแบบนี้เลย นะครับหน้าจอขนาด 6.7 นิ้วนะครับรองรับบลูทูธเรียบร้อยนะครับวิทยุบลูทูธนะครับ FM AM ใช้งานได้หมดนะครับผมจัดไปสุดคุ้มแน่นอนนะครับ รายละเอียดต่างๆมันยังเล่นได้อีกเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมนะครับนี่ขออาจจะไม่ได้พูดถึงนะเรื่องของรายละเอียดการใช้งานในส่วนเบื้องลึกนะครับผมมารีวิวในเรื่องของสภาพตัวรถว่ามันสวยขนาดไหนนะครับว่ามันซื้อได้ไหม นะครับประมาณนี้เนาะอ่ะในต่อมานะครับเรื่องของระบบแอร์นะครับแอร์เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับแล้วก็เป็นออโต้ด้วยนะครับบ่งบอกอุณหภูมินะครับตามตัวเลขที่เราได้ถูกปรับไปได้เลยนะครับแล้วก็ถัดมานะครับจะเจอกับ power outlet นะครับ12 โวลต์นะครับ แล้วก็ระบบเกียร์นะเป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT 7 speed นะครับถุงเบรกมือเป็นแบบก้ามยกนั่นเองนะครับแล้วก็มีแอร์แบ็กนะครับ2ใบคู่หน้า นะครับ2ใบคู่หน้าบังดงบังแดดนะครับ ยังมีพลาสติกหุ้มอยู่เลย นะครับสดใหม่มากนะครับสดใหม่มากๆนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาดู ในส่วนของตัว คู่มือนิดนึงนะครับสำเนาพวกคู่มือต่างๆอยู่ในเก๊ครบถ้วนนะครับแล้วก็รายละเอียดนะครับรถ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับเลขตัวถังเลขตัวเครื่องนะครับลูกค้าตรวจสอบตรวจเช็คได้เลย นะครับเดี๋ยวผมมีเลขถังเลขตัวเครื่องให้ดูด้วยนะเผื่อใครอยากจะดูนะครับทักไลน์เข้ามาหาผมได้เลยนะครับต่อมานะครับลำดับที่นะครับก็ออกไปกับบริษัท Toyota Leasing นะครับใช้ในบริษัทจุดๆๆตรงนี้เนาะอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันเลยนะครับใช้ในสมุทรปราการ นะครับ หน้า16ครับ นี่ ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกสิ่งอย่างทั้งหมด นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในสภาพของตัวห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับว่าห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนคุณผู้ชมตามคอนเซ็ปต์ของผมก็คือจะไม่ดับเครื่องยนต์นะครับเปิดแอร์ปกตินะครับแล้วเราไปดูกันนะครับว่ารถเนี่ยมีอาการสั่นสะดุดสวิงนะครับตอนที่คอมแอร์มันตัดหรือไม่อย่างไรนะครับไปเดี๋ยวไปดูกัน มานะครับ ช่องผมเนี่ยจะเรียวๆเลยนะง่ายๆบ้านๆนะครับไม่มีการหยุดคลิป นะครับเปิดเลนวายนิดนึงนะเพื่อจะได้เห็นรายละเอียดใต้ฝากระโปรงนะครับไล่ที่ฝากระโปรงกันก่อนนะครับฝากระโปรงเดิมแท้นะครับรูระบายต่างๆกลมสวยทุกสิ่งอย่างทั้งหมดนะครับสติกเกอร์ข้อควรระวังคำเตือนอยู่ครบครับ นะครับฉนวนกันความร้อนนะครับปั๊มเดิมแท้โตโยต้าแล้วก็น็อตฝากระโปรงหน้าที่ไม่มีการถอดแล้วก็ไม่มีการขยับใดๆเลย นะครับด้านในซ้ายขวาแก้มนะครับเม็ดอาร์คเบ้าหัวชงหัวโช้คต่างๆรายละเอียดต่างๆนะครับครบถ้วนครับ เดิมจริงๆนะครับน็อตคานด้านหน้า นะซ้ายขวาหน้าหลังโอ้โหนะครับ ซื้อไปบอกเลยว่าสบายใจนะครับมีที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเครื่องยนต์เป็นขนาด 2 NR นะครับ150ขออภัยครับ 1,500 ซีซีนะครับหรือ 1.5 ลิตรนั่นเองนะครับกับพละกำลังแรงม้าอยู่ที่108 ตัวด้วยกันคุณผู้ชมนะครับถือว่าดีนะครับอัตราการสิ้นเปลืองก็ตกประมาณ 16-17 กิโลลิตรนั่นเองนะครับเผื่อใครกำลังหารถอยู่นะครับอยากไว้ใช้นะครับและหา วีออสเป็นสีขาวสักหนึ่งคันนะครับคันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ได้เลยนะครับหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจรุ่นนี้นะครับผมง่ายๆครับเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือนะครับทักหรือโทรหาผมได้เลยนะครับผมวันนี้ขออนุญาตแล้วก็ขอตัวไปก่อนนะครับแล้วก็คลิปต่อไปจะเป็น วีออสรุ่นไหนคันไหนสีไหนฝากติดตามไว้ด้วยนะครับถ้าชอบการรีวิวบ้านๆแบบนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ